ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรัก สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับกวาง ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ วางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะอ่ะไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาก็คือสิบดาบเลยนะคะนะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าอ่อนแรงไม่อยากที่จะทำอะไรเลยนะคะนะรู้สึกวุ่นวายท้อแท้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องความรักเนี่ยมันเอฟเฟกต์นะมันเอฟเฟกต์ทำให้ชีวิตประจำวันเราเป๋ไปก็ได้นะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยภายนอกดูแข็งแกร่งเนาะแต่ว่าอาจจะภายในมีความอ่อนแออยู่นะคะอืม ต่อมาค่ะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะสิบดาบอะค่ะจริงๆก็อาจจะหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็ได้นะคะตัวเราเองอาจจะเลือกที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างเจ็บปวดนะคะเออไม่อยากที่จะเจ็บปวดซ้ำๆอีกแล้วนะคะก็เลยเลือกที่เจ็บครั้งเดียวแล้วก็ออกมาเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะไพ่เลขหนึ่ง หนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้นใหม่นะคะอืม นะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะอืม หรืออาจจะ เอ่อบ่งบอกว่าในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณหมด แรงใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะอ่ะ ต่อมาค่ะมีไพ่เด็กถือดาบนะคะ เอ่อคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะสามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะเป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ วางคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย อืม น่าจะ มีความระแวงอยู่ก็ได้นะคะนะเอ่อคุณอาจจะทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับเขานะคะเชื่อใจเขามากๆเลยแล้วเขาก็กลับทรยศหักหลังนะคะอาจจะเอ่อมีความไม่ตรงไปตรงมาในเรื่องของคำพูดอะไรแบบนี้ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกท้อแท้กับความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะคะอืมนะสิ่งที่เจ็บปวดเนี่ยกวางก็คือกวางคิดว่ามันเป็นความไว้ใจแหละ ความไว้ใจที่มันพังลงไป นะคะอืมอาจจะไม่ใช่เรื่องรักเราสองสามคนเสมอไปก็ได้นะอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะที่ชีวิตคู่ต้องเจอค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของเขาอาจจะโกหกคุณนะคะสักเหตุการณ์หนึ่งหรืออะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่ หกถ้วยนะคะอืม หกถ้วยเนี่ยก็เป็นสัญญาณเก่าๆค่ะ นะ เอ่อสิ่งที่คุณช้ำใจเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของคนเก่าๆของเขาก็ได้นะคะที่ยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นะคะเขาอาจจะบอกคุณว่าไม่ได้เจอแล้วไม่ได้พูดคุยกันแล้วแต่สุดท้ายแล้วคุณไปจับได้คุณมารู้อีกทีว่าเขาก็ยังคงติดต่อกันอยู่นะคะอืมอาจจะเป็นแบบนี้นะคะอืม นะหรือไม่ค่ะอาจจะเป็นที่ตัวคุณยังไม่ลืมความรักครั้งเก่าก็ได้นะคะนะแล้วก็ เอ่อไม่สามารถที่จะ move on ต่อไปได้นะคะยังจมอยู่กับเรื่องราวเดิมๆนะคะอืมถึงแม้มันจะมีไพ่เลขหนึ่งขึ้นมานะคะวางคิดว่าตัวคุณก็พยายามพอสมควรแหละในการที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะแต่พอพยายามเท่าไหร่ก็รู้สึกว่ามันลืมไม่ได้มันไปต่อไม่ได้นะคะอืม ต่อมาค่ะเป็นไพ่ห้าไม้นะคะห้าไม้เนี่ยต้องระวังนะในช่วงนี้อารมณ์รุนแรงใส่กันนะคะอืม เอ่อเรื่องคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะบางคนเนี่ยอาจจะทะเลาะไปแล้วนะคะแล้วก็บาดหมางกันไปแล้วแต่บางคนเนี่ยถ้ายังไม่ทะเลาะกันแต่มีเรื่องตึงๆกันอยู่ก็ต้องแบบว่าพยายามพูดคุยกันหาทางออกกันให้ได้นะคะอะไรที่ยอมได้ก็ยอมเนอะมันต้องมีการอารุ่มอร่วยมีการประนีประนอมกันนะคะอืม ต่อมาค่ะกล้องมันเอียงๆเพราะว่าน้องหมากวางนั่งทับขากล้องนะคะตอนนี้น้องแบบตาบอดสองข้างเลยนะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะต่อมาค่ะมีไพ่ เอ่อแฮงแมนค่ะอืม คุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ครึ่งๆกลางๆก็ได้นะอาจจะเลิกลากันแล้วแต่ว่าก็ยังต้องเอ่อวนเวียนอยู่ในชีวิตกันกันและกันอาจจะเป็นเพราะเรื่องเงินเรื่องธุรกิจเรื่องลูกหรืออะไรอย่างนี้นะคะอืมนะหรืออาจจะเพราะว่า เอ่อยังคิดถึงกันและกันอยู่ก็ได้นะ คือเลิกกันแล้วอะสถานะคือไม่ใช่แล้วแต่ว่า ยังผูกพันกันอยู่ยังเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่แต่มันเดินหน้าต่อกันก็ไม่ได้แบบนี้มันก็มีนะคะมันก็มีนะอืม มันก็มีความครึ่งครึ่งกลางๆ มีความไม่ชัดเจนนะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ห้าเหรียญนะคะ อืม อาจจะมีเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวนะ อ่า ต่อมาค่ะ มีไพ่สามไม้ค่ะ กวางคิดว่า เอ่อ คนที่คุณรอคอย คนเก่าของคุณค่ะ มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ นะ มีการพูดคุยกันให้ชัดเจนนะคะ นะ เขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะ มีไพ่หกถ้วยก็อาจจะหมายถึงว่าความคิดถึง ยังคิดถึง ยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่นะคะ อืม นะ ดังนั้นน่ะ ในคลิปนี้บอกถึงหลายความสัมพันธ์มากเลยนะคะ เออ ความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว ไพ่ก็มีพูดถึงนะคะ ความสัมพันธ์ที่ครึ่งๆกลางๆไม่ชัดเจนก็พูดถึงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนเนี่ย มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ อืม นะ คราวนี้เรามาต่อกันค่ะ กวางขอคำถามนี้ค่ะว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณจะดีขึ้นมาไหมเอ่ยนะ Queen of Cups ค่ะ ตัวคุณก็อยู่ยังรักเขามากเนาะ ยังรักเขามากถึงไม่ได้ move on นะคะ นะ แล้วก็ตัวเขาก็ยังเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่ แล้วก็ยังมีความรักอยู่นะ อืม นะคะ ต่อมาค่ะ สี่ไม้ค่ะ อืม เป็นห่วงอยู่ค่ะ มีความผูกพันนะ หนึ่งไม้ค่ะ อ่า Lover ค่ะ กวางคิดว่าการที่คุณกลับมาพูดคุยกันเนี่ย มันมีโอกาสที่จะดีขึ้นได้นะคะ นะ เพราะเมื่อกี้คำถามของกวางต่อไพ่ก็คือ ความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นได้ไหม ไพ่ขึ้นมาบอกว่าดีขึ้นได้นะคะ นะ จะเหมือนกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยเรายังคงเป็นตัวเลือกทางเลือกอยู่นะ อืม นะ ให้คุยคุยกันไปก่อน อย่าเพิ่งปักใจ อย่าเพิ่งแบบลงเข้าไปทั้งใจนะคะ ถ้าเราลงเข้าไปทั้งใจเนี่ย ถ้าเกิดมันผิดพลาดอะไรขึ้นมา เราจะดึงกลับมาไม่ได้นะ มันจะดึงกลับมาค่อนข้างยากนะคะ นะ เผื่อใจไว้ด้วยนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ เผื่อใจไว้ให้ตัวเอง เผื่อใจไว้รักตัวเองนะคะ ต่อมาค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ อืม กลับมาครั้งนี้ก็ต้องระวังอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะ นะ เอ่อ พยายามอย่าฉุนเฉียวง่าย อย่าขี้หงุดหงิดง่ายนะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ คิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะ Strength ค่ะ อยากที่จะปรับความเข้าใจค่ะ อืม Strength คือการปรับความเข้าใจนะ เออ อยากจะปรับความเข้าใจนะคะ Page of Pentacles ค่ะ แล้วก็หกไม้ค่ะ คาดหวังว่าจะไปต่อนะคะ ตัวเขานะ อันนี้คือคือมุมมองของเขานะคะ ตัวเขาคาดหวังที่จะไปต่อค่ะนะคะ อืม แต่ตัวเขาอะ เอ่อ ยังอยากที่จะดูไปเรื่อยๆ อยากที่จะดูไประยะยาวนะคะ ไม่ได้อยากที่จะแบบดู short term เนอะ ก็คือ อยากจะทำความรู้จักใหม่ เออ อะไรแบบนั้นนะคะ อืม ณ ตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าดู ที่ที่เขากลับมาเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่า เขามองเห็นคุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น นะคะ เออ คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คุณ ดูเปลี่ยนไป ดูดูแลตัวเองนะคะ ดูแบบภาพลักษณ์ดูดีมากขึ้น ดังนั้นนะตอนนี้ใครที่ร้องไห้ฟูมฟายอยู่ เราต้องกลับมาดูแลตัวเองนะคะ นะ อืม กลับมาดูแลตัวเอง เสื้อผ้าหน้าผมให้เป๊ะหน่อยนะคะ นะ วางขอดูหน่อยค่ะ มุมมองเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้างนะตอนนี้ค่ะ สองถ้วยค่ะ ยังเป็นคนที่ เข้าใจกันเสมอ อ่ะ เป็นคนที่เขารู้สึกว่า เหมือนเหมือนตัวคุณเนี่ย ให้ความรักเขาตลอดเวลา คุณเป็นคนที่จริงใจนะ จริงใจเข้าใจ อืม เขามองคุณในแง่ดีมากเลยนะ แต่ว่ากวางคิดว่า เรื่องราว ก่อนหน้านี้นะคะ มันสำหรับคนที่ อืม ระหองระแหงหรือว่าทะเลาะอะไรกันเนี่ย กวางคิดว่าก่อนหน้านี้มันก็อาจจะมีเรื่องราวมากกว่านี้เนาะนะ แต่ว่าอันนี้พอดีมันเป็นคลิปสั้นๆนะคะ นะ เอ่อ เอาเป็นว่าสิ่งที่เขามองคุณเนี่ย เขามองเห็นว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขา เป็นคนที่มอบความรักให้เขาอย่างบริสุทธิ์ใจ นะคะ ไม่ได้แบบมาแล้วเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะ อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่เจ็ดไม้จ้ะ อืม แล้วก็หกเหรียญนะคะ แล้วก็ตามด้วยเด็กถือไม้ค่ะ เขารู้สึกว่า เออไม่ใช่ เออ ใช่ได้ เขารู้สึกว่าตอนนี้ คุณแบบ มี energy ที่ดีอะค่ะ อืม มีพลังงานบวกนะ พลังงานบวกหมายถึงพลังงานดีๆนะคะ positive อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ พลังงานที่ดี รู้สึกว่า เออ มีคุณเนี่ย เหมือนเวลาพอเขาเลิกลากับคุณไป หรือมีปัญหากับคุณไปอ่ะ เขาแยกตัวออกไปเนี่ย เขาก็เพิ่งรู้อะ รู้ตัวช้านะคะ ว่าคนที่รักคุณมากที่สุด เอ่อ รักเขามากที่สุดก็คือตัวคุณ เข้าใจเขามากที่สุดก็คือตัวคุณ นะคะ อืม นะ เขามองว่าตอนนี้คุณเป็นคนที่ดูแล้วสดใส เป็น energy ที่ดีมากๆนะคะ ลองขอไพ่นางฟ้าหน่อยค่ะ ไพ่นางฟ้าบอกว่าอะไรเนาะ ถ้าความรักความสัมพันธ์นี้กลับมานะคะแล้วคุยกันไปเรื่อยๆนะ อืม กวางคิดว่ามันมีโอกาสที่จะชัดเจนขึ้นอีกครั้งนะ มีโอกาสที่จะกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ใช่ ก็ไปต่อเถอะนะ ก็ไปต่อเถอะนะ ให้ ให้ ให้เอาจากสัญชาตญาณตัวเองนะคะ อืม แล้วการกลับมาครั้งนี้นะคะ กวางคิดว่ามันจะมีความโรแมนต์มากขึ้นนะ เออ ถ้ายังไม่โรแมนต์เราก็หาอะไรที่มันโรแมนติกกันทำเนาะนะ คราวนี้เรามาดูไพ่ข้อความกันดีกว่าค่ะ ขอดูไพ่ข้อความหน่อยนะคะ อุปสรรคในความสัมพันธ์ก็คือคุณสองคนเนี่ยจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ อืม ดังนั้นก็อาจจะต้องทำใจเย็นๆรับฟังกันให้มากขึ้นกว่าเดิมเนาะ นะ ณ ตอนนี้ค่ะ ห่างกับคุณไปนะคะ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาชอบอ่านข้อความเก่าๆของคุณ ดูรูปของคุณนะคะ อืม ตัวเขาเองก็อยากอยู่ใกล้ๆคุณนะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากอยู่ใกล้นะ อยากอยู่ใกล้คุณนะคะ เอ่อ อยากที่จะเข้ามาสัมผัสคุณ อยากที่จะใกล้คุณนะคะ อืม แล้วก็อยากที่จะกลับมาให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีอิทธิพลต่อเขามากๆเลยนะคะ อืม ก็คิดว่ามันก็เป็นไปได้ค่ะที่คุณมีอิทธิพลต่อเขาเนาะ นะ ขอดูอีกสำรับหนึ่งนะคะ เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาวนเวียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่รอรักเก่านะคะ ก็มีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมานะ ใครที่ไม่รอแล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้เลยนะคะ นะ แล้วก็อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ไพ่บอกว่าการที่กลับมาครั้งนี้สิ่งที่ควรทำนะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องกลับมาก็คืออยู่กันนะตอนนี้ สิ่งที่ควรทำก็คือ listen to each other นะคะ ฟังกันให้มากค่ะ นะ ฟังกันให้เยอะๆนะคะ อืม แล้วก็ อ่ะ ต่อมานะคะว่ามีอะไรอีกนะ อืม อะไรที่ไม่ชัดเจนนะคะ อะไรที่ไม่ชัดเจนควรจะพูดอย่างตรงไปตรงมานะคะ นะ อย่างตรงไปตรงมาค่ะ อืม ไพ่บอกว่าถ้าเรารู้สึกว่า อืม บอกอย่าไปรอโทรศัพท์เขา ถ้าอยากที่จะคุยกับเขาอะ บางทีเราก็อาจจะโทรไปหาเขาก่อนเลยก็ได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรอนะคะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ดวงในนี้จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกๆท่านนะคะ มาเช็คดวงส่วนตัวกวางได้นะคะ ก็ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ ฝากกดระกดฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย